สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ Happy MPM กำลังก้าวสู่ ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์เต็มนะครับเป็น milestone หรือว่าเป็นระยะเวลาที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราสองคนในฐานะทายาทรุ่นที่ สอง ต้องบอกว่าการที่ Happy MPM นั้นนะครับสามารถเติบโตมาได้อย่างมั่นคง ยี่สิบสอง ปีนั้น เกิดจากการที่เรานั้นสามารถฝ่าฟันวิกฤต เราสามารถผ่านทุกอุปสรรคได้ครับสถานการณ์ต่างๆ ที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ แต่วันนี้ครับ Happy MPM พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถผ่านทุกอุปสรรค และยังสามารถสร้างธุรกิจที่มั่นคง และก็ยั่งยืนให้กับสมาชิก แล้วก็นักธุรกิจ Happy MPM ได้ครับ
สำหรับงานวันนี้ครับเป็นงานทำบุญครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของบริษัท Happy MPM ครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็นอกจากงานทำบุญที่สำนักงานของเราแล้วเนี่ยเรายังมีทำกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยนะครับโดยวันนี้เราจะมีการมอบถุงช่วยเหลือให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ชุมชนดินแดงครับเราจะจับมือทำ ซี เอส อาร์ ควบคู่กับโรงพยาบาลพญาไทสน.พญาไทแล้วก็จะทำการมอบถุงช่วยเหลือนั้นหน้าสำนักงานสน.พญาไทกว่า ห้าร้อย ถุงครับก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เราเองได้มีความตั้งใจทำมาตลอดครับนอกจากจะเติบโตในเรื่องของธุรกิจแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่เราให้ความสำคัญไม่แพ้กันคือสังคมรอบๆตัวเราครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าที่เนี่ยเราเป็นครอบครัวแห่งความสุขที่ยั่งยืนครับคุณแม่ครับ
ครับและอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมได้เรียนรู้มาจากคุณพ่อครับคือการที่เป็นผู้ให้ก่อนที่จะได้รับเสมอนะครับ ในวันนี้นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะทำให้กับสังคมนะครับ สุดท้ายนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนการ์ดอย่าตกนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั้นสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ครับ แล้วผมก็เชื่อว่าฟ้าหลังฝนมันสวยงามเสมอครับ
สำหรับงานในปีนี้ครับเป็นปีที่เราก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสาม ถือว่าเป็น milestone ที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับ Happy MPM ครับในช่วงนี้ผมกับทีมงานก็ได้มีการเตรียมพร้อมเครื่องมือต่างๆดูแลสมาชิกในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ตลอดไปครับปีนี้ยังคงตั้งเป้านะครับให้เราเนี่ยมียอดขายมีการเติบโตที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาครับเราเองก็ตั้งความหวังไว้ในปีหน้าว่าด้วยความพร้อมของเครื่องมือด้วยความพร้อมของระบบสาขาเราสามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ครับอยากขอบคุณสมาชิกที่คอยอยู่เคียงข้างบริษัททั้งทุกข์และสุขเรามาก้าวเข้าสู่ปีที่สามไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
ครับในฐานะนายกสมาคมอุตสาหกรรมขายตรงไทยครับก็ขอแสดงความยินดีกับบริษัท Happy MPM นะครับที่ ก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสาม ครับเป็นบริษัทที่มั่นคงมากครับและ Happy MPM ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกสมาคมอุตสาหกรรมขายตรงไทยด้วยนะครับผมก็ขออวยพรให้นะครับบริษัท Happy MPM เนี่ยประสบแต่ความสำเร็จครับมีการเติบโตแบบเท่าทวีคูณครับแล้วก็ขออำนวยอวยพรให้สมาชิกของ Happy MPM เนี่ยประสบแต่ความสำเร็จนะครับแล้วก็ร่ำรวยกับบริษัทครับขอให้บริษัท Happy MPM เนี่ย จับมือกับสมาคมอุตสาหกรรมขายตรงไทยครับร่วมเติบโตไปด้วยกันครับตลอดไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมวุฒิศักดิ์พิชยการนะครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเซ็นทรา บายเซ็นทราศูนย์ราชการนะครับ เนื่องในโอกาสที่บริษัท Happy MPM จำกัด มีอายุครบรอบ ยี่สิบสอง ปีในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ ผมขอแสดงความยินดี และขอให้ทางบริษัทประสบความสำเร็จ และเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป พร้อมก้าวสู่ผู้นำธุรกิจเครือข่ายเพื่อสุขภาพและความงาม เป็นหนึ่งในองค์กรที่ผู้คนร่วมงานมากที่สุดในอาเซียนและทั่วโลกนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ในวันนี้นะครับกับผมเองครับในนามตัวแทนของสถานีตำรวจนครบาลพญาไทนะครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท Happy MPM นะครับที่มาร่วมกันช่วยกันทำความดีนะครับให้การสนับสนุนถุงยังชีพนะครับให้กับผู้เดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งในโอกาสนี้นะครับที่ทางบริษัท Happy MPM ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีที่จะก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสาม นะครับผมก็ขออวยพรนะครับให้ทางบริษัทนะครับจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็เติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืนนะครับสมกับที่ทางบริษัทเนี่ยครับได้ทุ่มเทนะครับแรงกายแรงใจในการช่วยเหลือสังคมนะครับในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในช่วงนี้นะครับใน นามนะครับของโรงพักพญาไทนะครับข้าราชการตำรวจนะครับครอบครัวข้าราชการตำรวจและพี่น้องนะครับชุมชนต่างๆที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Happy MPM ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ จากสายการบินไทยไลออนแอร์นะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของบริษัท Happy MPM นะคะไทยไลออนแอร์ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ขอให้บริษัท Happy MPM มีกิจการที่รุ่งเรือง แล้วก็อยู่กับคู่ค้านะคะ ตลอดไป เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ชื่นชมทางบริษัทที่ ไม่ทอดทิ้งคนไทยด้วยกันนะคะ ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะคะที่วันนี้ทางโรงพยาบาลพญาไทแล้วก็เปาโลนะคะได้มีส่วนร่วมที่มาทำความดีนะคะกับทางบริษัท Happy เอ็น พี เอ็น นะคะและสิ่งที่ได้ทราบมาเพิ่มเติมก็คือว่าวันนี้เป็นวันที่ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของทางบริษัทนะคะก็ขอให้ทางบริษัทเองมีพลังในการที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็มุ่งมั่นนะคะที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคนในสังคมของเรานะคะก็ขอให้ทาง Happy เอ็ม พี เอ็ม เนี่ยมีการเจริญเติบโตทางด้านของธุรกิจอย่างต่อเนื่องแล้วก็มั่นคงนะคะก็ในโอกาสสำคัญเช่นนี้นะคะก็ขอเป็นตัวแทนของเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโลเนี่ยส่งมอบความยินดีแล้วก็ความปรารถนาดีนะคะให้กับทางทีมงานทุกท่านนะคะฝ่าฟันผ่านความท้าทายในปีนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ